สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามใจ me อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราก็จะมารู้จักนิสัยของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์มักจะมีลักษณะนิสัย และบุคลิกภาพที่น่าสนใจ และน่ารักในหลาย ๆ แง่มุม ต่อไปนี้เป็นลักษณะเด่นที่มักพบในคนที่เกิดวันจันทร์ ลักษณะนิสัยทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์ อ่อนโยนและสุภาพ คนที่เกิดวันจันทร์มักมีความอ่อนโยนและสุภาพ เป็นคนที่มีน้ำใจ และมักจะให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้อื่น ใจดี มีเมตตา พวกเขามีจิตใจดีและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ทำให้เป็นที่รักของคนรอบข้าง ละเอียดรอบคอบ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และความละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในด้านของความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ โรแมนติก คนเกิดวันจันทร์มักมีความโรแมนติกในตัวเอง รักการดูแลและเอาใจใส่คนรักเป็นพิเศษ ซื่อสัตย์ พวกเขามีความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ และคาดหวังในความซื่อสัตย์จากคนรักเช่นกัน การทำงานและอาชีพ มีความคิดสร้างสรรค์ มักมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถคิดไอเดียใหม่ๆได้เสมอ เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีความรับผิดชอบ คนเกิดวันจันทร์มีความรับผิดชอบสูง และมุ่งมั่นในการทำงาน ทำให้พวกเขาเป็นพนักงานที่นายจ้างไว้วางใจ ความท้าทาย ความอ่อนไหว มักมีความอ่อนไหวต่อความคิดเห็นของผู้อื่น ซึ่งบางครั้งอาจทำให้รู้สึกกังวลหรือไม่มั่นคง ในด้านจัดการอารมณ์ อาจต้องฝึกฝนในการจัดการอารมณ์และความรู้สึกของตนเอง เพื่อให้สามารถเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น คนเกิดวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์และน่าคบหา ด้วยความอ่อนโยนและมีน้ำใจของพวกเขา ทำให้สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนกับคนรอบข้างได้อย่างง่ายดาย ตรงไม่ตรงอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะคะ หากท่านใดที่ติดตามแล้วแล้วก็รับฟังจนจบคลิป ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอคนที่ดีๆ แล้วก็มีโชคลาภตลอดทั้งปีนะคะ ขอบคุณค่ะ